สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมอยู่กับรถยนต์อีโคคาร์ซีดานโฉมใหม่ เพิ่งปรับโฉมมาเมื่อต้นเดือนมีนาคมนี้เอง ทางซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับ เชิญทาง CarInner มาร่วมทริปทดสอบในครั้งนี้ด้วยนะครับสำหรับทริปนี้นะครับจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เราจะขับโดยมีผู้โดยสารทั้งหมด 3 ท่านนะครับ รวมผมด้วยก็เป็น 4 ท่าน ขับโดยการใช้งานจริงนะครับในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ขึ้นดอยในบางช่วง ไปดูสมรรถนะของเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรคันนี้นะครับว่ายังตอบสนองได้โดดเด่นและดีแค่ไหนครับสำหรับการใช้งานบนเขาหรือว่าการใช้งานในจังหวัดเชียงใหม่ครับนอกจากนี้ผมจะมีโอกาสรีวิวการปรับเปลี่ยนหรือว่าการปรับปรุงโฉมเข้ามาใน Suzuki Ciaz โฉมใหม่ ว่ามีอะไรที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปบ้าง รวมทั้งติดตั้งฟีเจอร์อะไรใหม่ๆมาบ้างครับ Suzuki Ciaz โฉมใหม่คันนี้นะครับมีให้เลือกด้วยกัน 3 เกรดนะครับ รุ่นล่างสุดตอนนี้นะครับคือรุ่น GL ตอนนี้รุ่น GA ไม่มีแล้วนะครับก็เรียกว่าได้รับการอัปเกรดฟีเจอร์แล้วก็อุปกรณ์เข้ามานะครับรุ่นล่างสุดก็คือรุ่น GL เกียร์ธรรมดาครับราคาเริ่มต้นของรุ่นล่างสุดเกียร์ธรรมดาก็คือรุ่น GL คันนี้นะครับอยู่ที่ 533,000 บาทครับและก็ในช่วงโปรโมชั่นนะครับปรับลดลงไป 10,000 บาทนะครับอยู่ที่ 523,000 บาทครับส่วนรุ่นรองท็อปก็คือรุ่น GLX รุ่น GLX ตั้งราคาอยู่ที่ 650,000 บาทครับราคาปรับลดลงไป 25,000 บาท เรียกว่าตอนนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ 625,000 บาทครับราคาก็เท่าๆกับในรุ่น GLX โฉมที่แล้วนะครับเรียกว่าเป็นช่วงโปรโมชั่นอยู่ครับรุ่น GLX นะครับจะมีจำหน่ายเฉพาะในรุ่นเกียร์อัตโนมัติ CVT เท่านั้นสำหรับ Suzuki Ciaz ในรุ่นท็อปสุดนะครับก็คือรุ่น RS คันนี้ที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับเป็นรุ่นที่ตกแต่งพิเศษนะครับแล้วก็มีการติดตั้งอุปกรณ์พรีเมียมมาเต็มรูปแบบรุ่นนี้นะครับตั้งราคาขายอยู่ที่ 689,000 บาทครับแต่ว่าในช่วงโปรโมชั่นนะครับได้รับการปรับลดลงมาให้เหลือ 675,000 บาทนะครับเรียกว่าปรับลดลงมาประมาณ 14,000 บาทครับสำหรับ Suzuki Ciaz RS ในรุ่นใหม่ล่าสุดคันนี้ครับรายละเอียดภายนอกของ Suzuki Ciaz ได้รับการปรับเปลี่ยนใหม่แล้วก็พัฒนาใหม่ให้ดูมีมิติหรูหราทันสมัยมากยิ่งขึ้นครับสำหรับไฟหน้านะครับได้รับการปรับเปลี่ยนเป็นไฟหน้าที่ดูสปอร์ตนะครับแล้วก็ผสมผสานความพรีเมียมเข้าไปนะครับไฟหน้าแบบโคมลมดำโปรเจคเตอร์นะครับไฟด้านในนะครับเป็นหลอด LED เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Suzuki Ciaz ใหม่และนอกจากนี้นะครับไฟด้านในก็ยังสามารถปรับระดับความสูงต่ำได้ถึง 4 ระดับด้วยกันครับนอกจากนี้นะครับแถบด้านบนนะครับที่อยู่ภายในโคมก็ยังเพิ่มแถบโครเมียมเข้าไปนะครับเรียกว่าสอดรับกับกระจังด้านหน้าคิ้วด้านบนฝากระโปรงก็จะเป็นโครเมียมขนาดใหญ่เช่นกันนะครับด้านล่างของโคมไฟหน้าก็ยังเป็นไฟหรี่แบบ LED ด้วยครับที่เห็นได้ชัดอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือการปรับขยายขนาดของกระจังออกไป ด้านข้างนะครับทำให้ขนาดของกระจังนะครับมีแนวที่กว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของความสูงของกระจังนะครับดูเล็กลงเพราะว่าด้านบนนะครับเพิ่มแถบโครเมียมขนาดใหญ่เข้ามานะครับส่วนด้านล่างก็เพิ่มคิ้วโครเมียมเข้าไปเช่นกันครับสำหรับกันชนหน้าก็มีดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับกันชนได้รับการออกแบบเส้นสายให้ดูสปอร์ตแล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้ยังผสมผสานนะครับแถบโครเมียมหรือว่ากรอบโครเมียมเข้ามานะครับทำให้เพิ่มความพรีเมียมแล้วก็รับกับชุดของกระจังด้านหน้าแล้วก็กันชนด้านหน้าได้อย่างลงตัวครับ ชุดตกแต่งบริเวณด้านท้ายซึ่งมีทั้งสปอยเลอร์บริเวณฝากระโปรงด้านท้ายนะครับเป็นสปอยเลอร์ทรงสปอร์ตนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับส่วนใต้กันชนนะครับก็จะติดตั้งสเกิร์ตเข้ามานะครับยกระดับให้ Ciaz ในรุ่น RS ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับนอกจากนี้ยังเสริมกรอบเข้ามานะครับใน Ciaz โฉมใหม่ในรุ่น RS นะครับเสริมกรอบโครเมียมขนาดใหญ่เข้ามาด้วยครับรวมถึงนะครับการติดตั้งกล้องมองหลังนะครับเป็นกล้องมองหลังพร้อมกับเส้นกะระยะและก็เซ็นเซอร์มาให้เราถึง4จุดด้วยกันนะครับทำให้เซียสโฉมใหม่สามารถถอยจอดแล้วก็มีความปลอดภัยในการจอดมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ล้อของ Suzuki Ciaz เป็นล้อสีเทาเข้มขนาด 16 นิ้วเป็นล้อลายก้านะครับมีความหรูหราและก็สปอร์ตอยู่ในตัวนะครับมาพร้อมกับยาง Bridgestone Ecopia นะครับขนาด 16 นิ้วเช่นกันนะครับยางนะครับก็จะมีขนาด 195 55 R16 ครับ ภายในห้องโดยสารมีการติดตั้งจอขนาด 7 นิ้วเข้าไปนะครับเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับซึ่ง Suzuki เรียกระบบเชื่อมต่อนี้ว่า Suzuki Smart Connect ครับ การเชื่อมต่อของ Suzuki Smart Connect ก็จะสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ด้วยครับเรียกว่ามีความทันสมัยแล้วก็รองรับกับการเชื่อมต่อของโทรศัพท์มือถือทุกรูปแบบครับสำหรับฟังก์ชันรายละเอียดต่างๆนะครับก็จะสามารถรองรับระบบแผนที่นำทางได้ด้วยนะครับ รวมถึงการเชื่อมต่อการสั่งงานด้วยเสียงนะครับ แล้วก็ชุดการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับสามารถโทรแล้วก็รับแล้วก็วางสายโทรศัพท์ได้นะครับเมื่อซิงก์กับบลูทูธเป็นที่เรียบร้อยครับนอกจากนี้นะครับระบบแอร์นะครับหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับสามารถปรับควบคุมแรงลมแอร์นะครับระดับอุณหภูมินะครับแล้วก็ทิศทางของแรงลมแอร์ได้ด้วยครับชุดคอนโซลด้านล่างนะครับถัดลงมาก็จะมีที่ปิดนะครับซึ่งดูเรียบร้อยดีหลังจากที่เราเปิดเข้าไปก็จะมีชุดวางแก้วน้ำหรือว่าขวดน้ำ2ช่องด้านในที่ติดตั้งเข้ามานะครับเป็นชุดชาร์จไฟแล้วก็ชุดเสียบชาร์จเพื่อ sync กับข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องเสียบชาร์จไฟแบบ power outlet นะครับและก็ช่องเสียบชาร์จแบบ AUX นะครับรวมถึงช่องเสียบชาร์จไฟแล้วก็เสียบเพื่อ sync กับข้อมูลแบบ USB ด้วยครับส่วนชุดเกียร์อัตโนมัตินะครับก็จะดูไม่แตกต่างจากเดิมนะครับเป็นระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ครับนอกจากนี้นะครับก็ยังเพิ่มเติมเข้ามาก็คือการติดตั้ง กล้องมองหลังนะครับเมื่อเราใส่เกียร์ถอยหลังแล้วเราจะเห็นได้ว่ารถคันนี้นะครับติดตั้งกล้องมองหลังมาเรียบร้อยนะครับภาพก็จะถูกแสดงขึ้นมาด้านในนะครับจะเห็นได้ว่ารถคันนี้นะครับก็จะมีเส้นกะระยะในการถอยจอดด้วยครับรวมถึงเซ็นเซอร์นะครับที่ดังเข้ามานะครับติดตั้งเซ็นเซอร์บริเวณกันชนด้านหลังถึง4จุดด้วยกันครับ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ ชุดควบคุมก็จะสามารถเพิ่มหรือว่าลดเสียงเครื่องเสียงหรือว่าวิทยุได้ด้วยนะครับ รวมถึงเข้าไปเปลี่ยนช่องหรือว่าเปลี่ยน track เพลงได้ด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีโหมดการทำงานนะครับ หรือว่าสามารถเข้าไปเลือกโหมดการทำงาน ไม่ว่าจะเป็น CD นะครับ วิทยุ MP3 นะครับ หรือว่าเลือกโหมดการทำงานต่างๆ ที่ติดตั้งมาให้ในฟังก์ชันของระบบเสียงได้ด้วยครับ รวมถึงด้านล่างนะครับก็ยังมีระบบสั่งงานด้วยเสียงนะครับ หรือว่าสามารถ sync ด้วยระบบบลูทูธเพื่อจะเปิดรับและก็วางสายโทรศัพท์ได้ด้วยครับสำหรับชุดควบคุมด้านล่างครับ เบาะนั่งใน Suzuki Ciaz รุ่น RS นะครับเป็นเบาะนั่งที่ยกระดับความหรูหราเข้ามานะครับ เป็นเบาะหุ้มด้วยหนังนะครับ รวมทั้งการออกแบบดีไซน์ปีกเบาะขนาดใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณของพนักพิง แล้วก็บริเวณที่นั่งนะครับ มีปีกเบาะขนาดใหญ่ ดูสปอร์ตแล้วก็นั่งได้อย่างสะดวกสบายโอบกระชับลำตัวได้ครับ เส้นทางการทดสอบในวันนี้เราจะออกจากตัวเมืองเชียงใหม่หรือว่าตัวจังหวัดเชียงใหม่ มุ่งหน้าสู่อำเภอเชียงดาว ซึ่งจะผ่านตัวอำเภอแม่แตงไปนะครับ เรียกว่าไปถึงตัวอำเภอเชียงดาวระยะทางไปกลับนะครับ เราจะไปกลับรถที่ตัวอำเภอเชียงดาว กลับมายังจังหวัดเชียงใหม่อีกครั้งนะครับ ระยะทางไปกลับในวันนี้ประมาณ 160 กิโลเมตร วันนี้เราจะขับทดสอบโดยมีผู้โดยสารร่วมทริปเดินทางอีก 3 ท่านนะครับ รวมกับคนขับก็จะเป็น 4 ท่าน น้ำหนักเฉลี่ยรวมกันกว่า 250 กิโลกรัมนะครับ เป็นการทดสอบในเส้นทางที่หลากหลายนะครับ ทั้งในเมืองและก็นอกเมืองไปดูในช่วงของการออกตัว feeling การขับ รวมถึงสมรรถนะในการเร่งแซงนะครับ เราจะเดินทางซึ่งจากเชียงใหม่สู่เชียงดาวก็จะมีเส้นทางลาดชันในบางช่วงนะครับ ไปดูสมรรถนะการปีนไต่ทางลาดชันว่า Suzuki Ciaz ซึ่งมีผู้โดยสาร 4 ท่านนะครับ ความรู้สึกจะเป็นอย่างไรบ้าง แม้ว่า Suzuki Ciaz ในรุ่นปรับโฉมใหม่จะใช้เครื่องยนต์บล็อกเดิมรหัส K12B 4 สูบ 16 วาล์ว 1,242 ซีซีนะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 91 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 118 นิวตันเมตรที่ 4,800 รอบต่อนาทีนะครับ ทำงานร่วมกับชุดส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ในช่วงของการขับทดสอบในเมืองเห็นได้ชัดเลยว่าเครื่องยนต์บล็อกนี้ในขณะที่รถติดๆนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบเงียบและนิ่งพอสมควรตามสไตล์ของเครื่องยนต์4สูบ หากมองถึงเรื่องของการใช้งานทั่วไปไม่ไปเทียบกับรถที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ ก็จัดว่าเครื่องยนต์บล็อกนี้มีการตอบสนองที่เพียงพอนะครับ สามารถขับใช้งานได้อย่างสบายๆทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองนะครับ การขับการเร่งออกตัว เรียกว่ามีการตอบสนองที่เพียงพอนะครับ เร่งออกไปก็เรียกว่าค่อยๆเติมคันเร่งออกไป ระบบเกียร์ CVT ก็ทำงานนะครับ เพิ่มรอบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้รถคันนี้นะครับมีความเร็วหรือว่าสามารถทำความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ ความเร็วปลายนะครับทะลุ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือว่าทำอัตราเร่งได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวครับสำหรับเรื่องของการตอบสนองอัตราเร่งครับ ผมลองเปลี่ยนมานั่งด้านหลังนะครับ เป็นผู้โดยสารด้านหลังดู พบว่าระยะฐานล้อที่ยาวของ Suzuki Ciaz รุ่นนี้นะครับทำให้มีพื้นที่ด้านหลังที่กว้างนะครับ พื้นที่ legroom หรือว่า headroom เรียกว่ามีเพียงพอสบายๆ หรือว่านั่งได้อย่างสบายเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ที่เท้าแขนก็ยังสามารถเปิดออกมาเป็นช่องวางแก้วได้ด้วยครับ บริเวณคอนโซลกลางด้านหลังนะครับ ก็ติดตั้งช่องสำหรับวางโทรศัพท์ รวมถึงช่องที่เป็นช่องเสียบชาร์จไฟ power outlet 12 โวลต์ แล้วก็ช่องแอร์มาให้ถึง 2 ตำแหน่งนะครับ สามารถปรับทิศทางแรงลมแอร์ได้ด้วยครับ พวงมาลัยแบบ power ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับทำให้การบังคับควบคุมและก็การขับขี่ในเมืองทำได้อย่างคล่องตัวครับ ส่วนการขับขี่นอกเมืองระยะฐานล้อที่ยาวนะครับ เมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มหรือว่าใน segment เดียวกัน เรียกว่า Suzuki Ciaz มีระยะฐานล้อที่ยาวไม่เป็นรองใครทำให้การทรงตัวและก็การบังคับควบคุมต่างๆทำได้ดีด้วยครับ ภาพรวมจากการทดสอบครั้งนี้นะครับ Suzuki Ciaz ในรุ่นปรับโฉม นอกจากจะมีหน้าตาที่โดดเด่นทันสมัยมากขึ้นแล้วนะครับ เครื่องยนต์ก็ยังเน้นในเรื่องของความทนทานนะครับ แล้วก็มีสมรรถนะที่เพียงพอกับการใช้งานที่สำคัญนะครับ ก็ยังมีอัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดนะครับ เราทดสอบไปกลับครั้งนี้ 160 กิโลเมตรนะครับ มีอัตราสิ้นเปลืองผ่านมาตรวัดเรือนไมล์นะครับ อยู่ที่ประมาณ 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวครับ ครับก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Suzuki Ciaz โฉมใหม่ที่เพิ่งปรับโฉมกันมาล่าสุดนะครับในวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Suzuki Motor ประเทศไทยจำกัดนะครับที่เชิญทาง CarInner มาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ